คีบเนื้อปลาแบบนี้นะ แล้วไปลวก เดี๋ยวลองดู เป็นไงบ้างอ่ะ ปลาจุ่มสูตรแม่หน่อยในตำนานเลยนะ
อร่อยมากอะเติมเต็ม ตั้งแต่เกิดมาเหมียวไม่เคยกินปลาที่อร่อยขนาดนี้เลย ขอบคุณที่ทำให้กินนะ แบบนี้
ไม่ต้องขอบคุณหรอก แค่เหมียวบอกว่าอร่อยอ่ะ พี่ก็หายเหนื่อยแล้ว พี่เข้าใจแล้วนะทำไมแม่หน่อย ถึงสอนให้พี่ทำเมนูนี้
ทำไมอะ
เพราะพี่จะได้เห็นรอยยิ้มเหมียวแบบนี้ไง